สวัสดีครับ วันนี้ผมบ่าวเอกพาซ่อมนะครับ จากช่องบ่าวเอกพาซ่อม วันนี้จะมา พาทุกท่านนะครับ ตรวจเช็คสวิตชิ่ง ไฟเข้า 100 ถึง 240 โวลต์ AC นะครับ ส่วนไฟออก ที่ DC 24 โวลต์ 1 แอมป์นะครับ อาการนี้คือ ไฟออกไม่เต็มนะครับ ฝั่ง DC ออกไม่เต็ม วันนี้ผมมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์จะมาตรวจเช็คแล้วก็ แนะนำนะครับ ดูวิธีการซ่อมนะครับ เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญได้เช็คนะครับว่า ไฟ อาการเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ทีนี้เรามาวัดไฟเข้านะครับ 220 โวลต์นะครับ วัดไฟเข้าดูครับว่า 220 โวลต์นะครับ อันนี้มานะครับ 229 โวลต์นะครับ ทีนี้มาดูฝั่งด้าน output หรือว่า DC นะครับ ฝั่งขาออก ปกติแล้วมันต้องออก 24 โวลต์นะครับ แต่ตอนนี้เห็นไหมครับ ออกแค่ 7 โวลต์ DC แสดงว่า switching มีปัญหา เบื้องต้นเราจะมาลองปรับ volume นะครับ ตัว VR ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ดูว่า มีผลต่อ นะครับลองหมุนดูนะครับ ตอนนี้หมุนอยู่ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้น นี่ไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะถอดเช็คดูด้านในนะครับ ว่ามีอะไรอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ตัวไหนเสียหายนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังถอดอยู่นะครับ ก่อนทำงานเกี่ยวกับ งานไฟฟ้าหรืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ต้องอย่าลืมถอดปลั๊กไฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ สวมใส่รองเท้านะครับ เพื่อป้องกันไฟฟ้า ลัดวงจรหรือว่าดูดเราได้นะครับ อันนี้ ช่างกำลัง
คลายประจุไฟกันครับ
ทดสอบนะครับ หรือว่าคลายประจุไฟที่อยู่ใน แผงวงจรนะครับ คือที่อยู่ในตัว capacitor นะครับ เพราะว่าเผื่อบางทีมันมีประจุไฟอยู่ อาจจะทำให้เวลาเรา ทำงานเนี่ย มันอาจจะเกิด ช็อตเราได้นะครับ ในขณะที่ทำนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็จะวัดไฟที่วิ่งผ่าน VR นะครับ ที่เป็นตัวปรับเมื่อตะกี้นะครับ ที่เราหมุนเมื่อตะกี้เนี่ย ตอนนี้ไฟที่วัดเบื้องต้นนะครับ มันไม่ออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยน VR ก่อนว่า ถ้าเปลี่ยน VR แล้วมันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมหาอะไรแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับ สำหรับในการเปลี่ยนนะครับก็ ใช้อุปกรณ์นะครับอย่างที่ จะให้ง่ายนะครับอย่างที่จะมีตัวดูดตะกั่วแล้วก็ ดูดออกจะได้ง่ายนะครับถ้าเราไม่มีตัวดูดตะกั่วก็จะลำบากหน่อยนะครับเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญเขาถอดอะไหล่แล้วก็ลองหาอะไหล่มาเปลี่ยนดูนะครับ ผมถ่ายก่อนนะครับ ตอนนี้เราถอด VR ออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คอีกทีนึงว่า VR ตัวเนี้ยค่าตัวนี้มันอยู่ที่102นะครับ102ตัวนี้ก็คือ 1K นะครับ 1K อาจจะดูไม่ค่อยชัดแต่มันตัวเล็กนะครับเดี๋ยวเราจะมาวัดกันอีกทีนึงว่า VR ตัวนี้เสียจริงหรือเปล่านะครับค่าผิดเพี้ยนไหมนะครับเดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญวัดดูนะครับ
ไม่ได้
ตัวนี้ค่าไม่ถึง 1K นะครับ
ค่ายืด
ตัวนี้ค่ายืดนะครับ ค่ายืด ปกติต้องได้ 1K ตัวนี้ขึ้นอยู่ที่ 78K นะตะกี้ใช่ไหมครับ
แล้วตัวดีมาวัดดู เอาตัวใหม่มาวัดดูนะ
ตัวนี้ของใหม่นะครับของใหม่วัดดูนะครับ มอง นะฮะให้ดูชัดเจน ตัวนี้
ประมาณ900โอห์มก็ 1K เนี่ย
ก็อยู่ที่9กว่านะครับอันนี้ของใหม่นะครับก็ แล้ววัดดูของเก่าอีกทีหนึ่งนะครับของเก่า
รู้ ขึ้นไป 8K กว่า
ตัวนี้ขึ้นไป 8K นะครับเห็นไหมครับตัวนี้จะ
8.5
8.55 นะครับแต่ตัวใหม่นี้จะดูชัดเจนครับตะกี้มันจะมีจุดนะครับแต่ว่า ตัวนี้ จะไม่มีจุดนะครับดูดีๆนะครับจะเป็น 0.930 ก็คือ
900 กว่าโอห์ม
900 กว่าโอห์มนะครับก็คือ 1K ก็คือ 1,000 นะครับ สำหรับทางช่างก็คือเรียกเป็น K นะครับ เดี๋ยวให้ช่างเขาประกอบนะครับแล้วก็ลองบัดกรีแล้วก็ลอง ทดสอบดู ตัวนี้ก็เดี๋ยวรอ สักแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับสวิตชิ่งตัวนี้ถ้าเป็น ของใหม่นะครับก็ราคาก็ไม่แพงนะครับเดี๋ยวนี้ราคาจะลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็อาจจะมีราคา อาจจะหลายร้อยนะครับบางตัวก็เป็นพันสองพันสามพันแล้วแต่ขนาดแอมป์ที่ใช้นะครับแต่ว่าตัวนี้จะไซส์ เล็กนะครับ สำหรับสวิตชิ่งตัวนี้บางคนก็สงสัยว่ามันคือตัวอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายช่าง หรือว่าคนที่ใช้งานก็พอจะเข้าใจครับตัวนี้จะพูดง่ายๆก็เหมือนหม้อแปลงไฟนะครับแปลงไฟจากไฟ AC นะครับให้เป็นไฟ DC นะครับเหมือนหม้อแปลงตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะแปลงจาก AC เป็น DC เลยนะครับ ก็เหมือนอะแดปเตอร์นะครับคุณสมบัติเดียวกันเหมือนอะแดปเตอร์ที่เราใช้กับ ทีวีกับกล้องวงจรปิดหรือกับมือถือนะครับ เห็นไหมครับพอเปลี่ยน volume เข้าไปนะครับไฟที่ขาออกนะครับอยู่ที่24 โวลต์นะครับ เราลองปรับ volume ดูนะครับว่ามันปรับใช้ได้งานจริงไหม ใช้ได้จริงนะครับนี้เราปรับไว้ที่24 โวลต์นะครับเพราะว่า ตัวนี้เราสเปคเราใช้อยู่ที่24 โวลต์ครับ นะครับสรุปก็คืออาการนี้นะครับ สวิตชิ่งตัวนี้ ที่ไฟไม่ออกนะครับอาการเสียคือ
VR
VR นะครับหรือว่า volume ปรับ นะครับปรับโวลต์ตัวนี้ เสียนะครับคือค่ามันเพี้ยน เราเปลี่ยน VR เข้าไปใหม่ก็สามารถใช้ได้นะครับเดี๋ยว ก็จะประกอบแล้วก็นำไปใช้งานนะครับ ยังไม่เข้าล็อกครับ กดเข้าใหม่ อันนี้เดี๋ยวในช่างประกอบเสร็จผมก็จะนำไปใช้งานนะครับ ก็ถือว่า อย่างที่บอกนะครับถ้าเราซื้อใหม่ก็ตอนนี้อาจจะอยู่ ไม่น่าจะเกิน400นะครับแต่ว่าถ้าเราซ่อม ก็อาจจะถูกลงมานะครับก็ประหยัดเงินแต่ถ้าเป็นของเราเองเราก็เลือกที่จะซ่อมนะครับแต่ถ้าเป็น ที่ต้องการใช้ของใหม่นะครับ ที่ดูแล้วว่าสภาพไม่ไหวก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ว่าในอาการประมาณนี้นะครับ กับการเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ก็ผมว่าเลือกซ่อมดีกว่านะครับเดี๋ยวนี้ในช่างก็ ประกอบขันน็อตเข้านะครับก็สรุปนะครับก็คือ ที่ผมบอก อาการสวิตชิ่งไฟเข้าแล้วไฟไม่ออกของเครื่องนี้นะครับ ของตัวนี้ยี่ห้อนี้นะครับให้ช่างเขาลองอีกทีนึงนะครับ ไฟเข้า220โวลต์แล้วแต่ไฟ ออกไม่เต็มนะครับออกได้ประมาณ5โวลต์นะครับเมื่อกี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตั้งแต่ต้นคลิปนะครับแล้วก็เปลี่ยน อะไรเข้าไปใหม่คือ volume นะครับ ของเก่าคือตัวนี้นะครับ volume 1K นะครับมีปัญหา ค่ามันยืดนะครับ ทีนี้ลองนะครับ ลองอีกครั้งหนึ่ง ไฟสัญญาณ ขึ้นนะครับแล้วก็ วัดไฟ220โวลต์เข้านะครับ ขาออกต้องเป็น DC นะครับในการปรับนะครับเห็นไหมครับ นะตัวนี้ ขาออกนะครับ24 โวลต์คือเราต้องมิเตอร์นะครับหรือว่ามัลติมิเตอร์เราต้องปรับมาที่ย่านโวลต์ DC นะครับแต่ถ้าขาเข้านะครับคือขา Input 220 โวลต์จะเป็น AC เราต้องบิดมาที่สัญลักษณ์ตัว V แล้วมีเป็นลูกคลื่นนะครับจะเป็นสัญลักษณ์ของ AC นะครับแต่ถ้าเป็นตัว V แล้วมีขีดปะปะแล้วก็ขีดตรงด้านบนตัวนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ DC นะครับดังนั้นในการใช้มิเตอร์เราต้องอย่าลืมปรับย่านให้ถูกต้องนะครับ ครับนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับวิดีโอนี้หากว่าเป็นประโยชน์ กับหลายๆท่านก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเอกพาซ่อมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อ รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทางช่องและพร้อมกับทีมงานถาวรดาวเทียมนะครับถาวรอิเล็กทรอนิกส์นะครับพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป สำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ